สวัสดีครับ FC วันที่ 3 พฤษภา 2566 นะครับ วันนี้เราก็ได้เข้าป่า ก็ได้แร่กายสิทธิ์ใต้รังปลวกมานะครับ ให้ชมกันนะครับ ให้ชมกันนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ นี้เราได้พบเจอใต้รังปลวกนะครับ 3 พฤษภา 2566 นะครับ ก็จะออกเขียว เหลือง น้ำเงิน แล้วก็มีแสงระยิบระยับไปในตัวนะครับ ไม่ว่าจะพลิกไปด้านไหนนะครับ ก็จะมีความแวววาวเขียวนะครับ นี่เราพบได้ใต้รังปลวกนะครับ สีสันก็จะออกไปแต่ละโซนแต่ละก้อนนะครับ นี่คือเราพบได้ใต้รังปลวกนะครับ เราพบเจอใต้รังปลวกส่วนคดปลวกก็เจอนะครับ วันนี้ก็เจอคดปลวกนะฮะคดปลวกนะครับ ก็อยู่ใต้รังเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีคดปลวกครับมีนะครับคดปลวกนี่นะครับคดปลวกนะครับ แต่ว่ามีสายแร่อย่างที่บอกนะครับ มีสายแร่ของเขาอึมครึม สายแร่เหล็กไหล ก็เข้ามาอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ สีสันนะครับนี่คือเราพบเจอได้ใต้รังปลวกนะครับ ใต้รังปลวกนะครับ สีสันแต่ละก้อนแต่ละอะไรนะครับ ก็ออกไป แนวเดียวกันนะครับ ทางเดียวกันนะครับ แดดร่มลมตกเช่นเดิมนะครับ เช่นเดิม ฝนฟ้ามานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าที่เราพบได้ใต้รังปลวกเนี่ย ก็เป็นอันว่าโชคดีนะครับ โชคดีที่ได้พบเจอนะครับ โชคดีที่ได้พบเจอนะครับ แสงแดดก็โรยรินเช่นเดิมนะครับ ยังไงเพจผมอ่ะ มันก็จะมีอะไรแปลกๆไปเรื่อย แล้วก็จะได้รู้หลายๆอย่างนะครับ เพราะเราก็ยังไม่ได้ที่จะว่าเราจะเปิดเกี่ยวกับพวกแร่ว่าชนิดนี้คือแร่อะไร ชนิดนี้คือแร่อะไร และเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปในการออกนะครับ มีคลิปในการออกนะครับ เราออกให้ท่านผู้ชมได้พบ แต่เนี่ยเป็นสิ่งที่คืออยู่ใต้รังปลวกอ่ะ ไม่ค่อยเคยพบเห็นกัน เว้นแต่ฟังเขาเล่าว่า เนี่ยเขาเล่าว่านะ แต่เนี่ยใต้รังจอมปลวกอ่ะ ก็ยังมีนะฮะ สีสันนะครับ แต่ละก้อนแต่ละอะไรฮะ นะฮะ สีสันแต่ละก้อนแต่ละอะไรเนี่ยก็จะเขียวออกน้ำเงินนะครับ เขียวออกน้ำเงินนะครับ นะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ จะได้เห็นของใหม่ๆนะครับ 3 พฤษภา 2566 สวัสดีครับ